เคยไหมคะคุณผู้ฟัง ยืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์กาแฟที่เรียงรายไปด้วยเมนูแปลกตา แล้วรู้สึกเหมือนกำลังถอดรหัสลับบางอย่าง เอ๊ะ ลาเต้กับคาปูชิโน่มันต่างกันยังไงนะ หรือบางทีลองไปสั่งคาปูชิโน่หลังเที่ยงที่อิตาลี แล้วเจอบาริสต้าส่งสายตาแบบ คุณสั่งอะไรผิดหรือเปล่า วันนี้ค่ะ เราจะมาไขปริศนาทั้งหมดนี้ให้คุณ
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ทอผู้เฒ่าเล่าเรื่องกับลุงแม็กและป้าแนนซี่ คู่หูนักจิบกาแฟครับ ปัญหาที่ป้าแนนซี่พูดมาเนี่ย ลุงเชื่อว่าหลายคนต้องเคยเจอแน่ ๆ ครับ โดยเฉพาะเรื่องอัตราส่วนกาแฟกับนมเนี่ยแหละ มันมีอะไรซ่อนอยู่มากกว่าที่คิดเยอะเลยนะ
ใช่เลยค่ะลุงแม็ก กาแฟที่เราดื่มกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย ไม่ได้มีแค่รสชาติที่หอมอร่อย แต่ยังมีเรื่องราว มีศิลปะ และมีวัฒนธรรมซ่อนอยู่ในทุกแก้วเลยนะคะ แล้วคุณนะคะ มั่นใจแค่ไหนว่า คุณรู้จักกาแฟที่คุณรักจริง ๆ
วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความเข้าใจกาแฟกันแบบเจาะลึก แต่ฟังเพลินๆสไตล์เรานี่แหละครับ เริ่มต้นกันที่หัวใจของกาแฟเลยดีกว่านะ นั่นคือ ชนิดของเมล็ดกาแฟ ระดับการคั่ว และวิธีการชงครับ เมล็ดกาแฟส่วนใหญ่ที่เราเห็นกันบ่อยๆ ก็จะมีอาราบิก้าที่มีกลิ่นหอมหวาน fruity ดื่มง่ายกับโรบัสต้าที่รสเข้ม ขม ดินดินๆหน่อย แต่คาเฟอีนสูงปรี๊ดเลยล่ะครับ ระดับการคั่วอันนี้ก็สำคัญมากครับ จะมีตั้งแต่คั่วอ่อนคั่วกลาง ไปจนถึงคั่วเข้ม คั่วอ่อนก็จะได้รสชาติที่ละเอียดอ่อน นุ่มนวล ถ้าคั่วกลางก็จะมีความหวาน สมดุลดี ส่วนคั่วเข้มก็จะขมชัดเจนแทบไม่มีรสเปรี้ยวเลย ลุงบอกเลยว่าเมล็ดคั่วกลางเนี่ยเป็นที่โปรดของลุงเลยนะ เพราะมันกลมกล่อม ชงอะไรก็อร่อย จะชงเอสเปรสโซ่หรือ pour over ก็ยังได้กลิ่นเชอร์รี่ nutty คาราเมลหอมๆเลย วลีเด็ดคือ เมล็ดคั่วกลางคือความสุขของลุง วิธีการชง อันนี้แหละที่ทำให้ได้กาแฟหลากหลายแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นการเทผ่าน หรือ pour over แบบดั้งเดิม หรือแบบหยด หรือดริปที่สะดวกสบายสำหรับคนอเมริกันใจร้อน ไปจนถึง cold brew ที่แช่เย็นนานๆ หรือ เฟรนช์เพรส แบบยุโรปที่กดน้ำผ่านกาแฟ และแบบแคปซูลที่เสียบแล้วดื่มได้เลย
ฟังดูแล้วเหมือนจะซับซ้อนใช่ไหมคะ แต่จริงๆ แล้วหัวใจหลักของเมนูกาแฟยอดฮิตทั้งหลาย อยู่ที่ปริมาณนมและน้ำที่ผสมกับช็อตเอสเปรสโซ่ค่ะ ลองจินตนาการถึงลาเต้นะคะ ช็อตเอสเปรสโซ่เข้มข้น ตามด้วยนมร้อนๆสองส่วน และปิดท้ายด้วยฟองนมนุ่มๆ ข้างบน ให้ความรู้สึกอบอุ่น นุ่มละมุนลิ้น ส่วนคาปูชิโน่จะออกแนวเท่าๆกันค่ะ เอสเปรสโซ่หนึ่งส่วน นมร้อนหนึ่งส่วน และฟองนมอีกหนึ่งส่วน ได้รสชาติเข้มข้นกว่าลาเต้ แต่ยังคงความนุ่มนวลจากฟองนมค่ะ หรืออย่างแฟลตไวท์ที่ช่วงนี้กำลังมาแรง คือ double shot เอสเปรสโซ่กับนมร้อนแบบไม่ตีฟองเลย ได้รสชาติกาแฟเต็มๆ แต่ยังมีความนุ่มนวลของนมแทรกอยู่ แล้วก็ยังมีอเมริกาโน่ที่ได้เอสเปรสโซ่กับน้ำร้อน หรือคอร์ทาโดที่เอสเปรสโซ่กับนมร้อนเท่าๆกันแบบไม่มีฟอง ซึ่งแต่ละแก้วมันก็มีเสน่ห์แตกต่างกันไปตามอารมณ์ของเราในแต่ละวันเลยนะคะ แต่ชงเองหรือซื้อก็ขอให้เป็นแก้วที่ใช่ในวันนั้น วลีเด็ด กาแฟแก้วโปรด คือเพื่อนซี้ข้างกาย
พูดถึงกาแฟแล้วก็ต้องพูดถึงเทรนด์ใหม่ๆด้วยครับ ช่วงนี้ คอฟฟี่ม็อกเทล หรือกาแฟที่นำมาผสมกับเครื่องดื่มอื่นๆกำลังมาแรงเลยนะครับ ให้ความรู้สึกแปลกใหม่และน่าตื่นเต้น หรือแม้แต่คู่แข่งอย่างมัทฉะและชาชัย ก็กำลังเป็นที่นิยมมากขึ้นสำหรับสายสุขภาพ แต่ถ้าใครอยากยกระดับการชงกาแฟที่บ้าน แบบไม่ต้องง้อร้าน ลุงมีคำแนะนำครับ ถ้าใจรักรสชาติเข้มข้นแบบเอสเปรสโซ่และมีพื้นที่ครัวพอ การลงทุนกับเครื่องชงเอสเปรสโซ่สักเครื่องก็คุ้มค่านะครับ จะช่วยเพิ่มสีสันให้พิธีกาแฟยามเช้าได้ดีเลยครับ แต่ถ้าอยากได้แบบประหยัด คุ้มค่าและไม่เปลืองพื้นที่ เฟรนช์เพรส ก็เป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยมครับ ใช้งานง่าย ได้กาแฟรสชาติดี ดื่มได้ทุกวันเลยครับ วลีเด็ด กาแฟดีๆ เริ่มต้นที่บ้านคุณ
เห็นไหมคะคุณผู้ฟังว่าโลกของกาแฟนั้น กว้างใหญ่และมีอะไรให้เราค้นหาอีกเยอะเลยนะคะ หวังว่าวันนี้ป้าแนนซี่กับลุงแม็กจะช่วยให้คุณเข้าใจกาแฟแก้วโปรดของคุณมากขึ้น และอาจจะเปิดประตูสู่กาแฟชนิดใหม่ๆ ที่คุณไม่เคยลองมาก่อนนะคะ ถ้าฟังแล้วได้ไอเดียไปลองชงกาแฟที่บ้าน หรืออยากลองสั่งเมนูใหม่ๆที่ร้าน อย่าลืมกลับมาเล่าให้เราฟังบ้างนะคะว่า คุณได้เพื่อนซี้แก้วใหม่ไปกี่แก้วแล้ว วันนี้ป้าแนนซี่กับลุงแม็กต้องขอลาไปก่อน แต่ก่อนจะจากกัน อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และ Subscribe ช่องทอผู้เฒ่าเล่าเรื่องของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่เราจะนำมาฝากกันอีก แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ